เดียวดายอะไร เดียวดาย แม่มขึ้นเหยียบบนก้อยจองกูปรับกลางเลย แต่มั่งควันอยู่เจ้าว่าดาวพระศุกร์ในเรื่องหม้อลำให้ น้องเมียมาพอเอื้อมกอดดาวพระศุกร์กรึบเหยียบขึ้นก้อยจอง นอนละเมอเปล่า ไหว้พระสวดมนต์จะบ้างบอกแล้วว่านอนที่ไหนน่ะพระภูมิเจ้าที่อะไรเราต้องทำความเคารพ อะไรจะตำหน้ามากข้ากูตีปลัดล่าเลยนะ แกล้งเลย มองอะไรเดี๋ยวได้ เดี๋ยว ไอ้ไรวะเดี๋ยวได้ จะบ้าไงทำไมพี่ต้องฮะ เดี๋ยวได้ครับ นอนนะน้องใจจนตบตายผมไอ้ไรมาเดี๋ยวได้ ไอ้เรื่องนอนเบอร์เนี้ยที่แกนอนกันเตะบ้านหลานจ้างก็ควันมาตั้งปลาหวดปลาไปบนคอคู แม่มจะกูตอกคอตาย ปลานั้นของวัดนี่วัดก็ตายปลาวัดกันนี่จำจืดจีนที่ ไม่เดี๋ยวคนคุณพูดว่าเดียวดายนั่นคืออะไร เดียวดายครับ รำคาญนี่แกนอนละเมอแล้วแกพูดไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้อะไร ไปนอนข้างในไป ไอ้ไม่จริงเนี่ยไม่กล้าเลยแกล้งไปทำกล้านี่กลัวใช่ไหม ไปผมนอนข้างนอกเอง ไม่รู้กี่โมงกี่ยามนะ รำคาญนี่ตายนี่เหนื่อยเหนื่อยอยู่จะมาเยียบ อ๋อ พี่ทอง ทองขา อ๋ออย่าร้องนะกูไป ถ้าร้องมานอนร้องแต่ตุลาลงไปนะ เดี๋ยวได้ พี่ทองทิ้งเมียแล้วเหรอ อ๋อ เนี่ยมานอนเบียดกูนี่มานะ ว่านเปียกเป็นหยัดแม่ขี้เป็นไป ดุมแรกแกน้องเมียนี่ โอ้ยรสบริสุทธิ์กลมกล่อมไม่เปรี้ยวแต่สองเยี่ยวนิดๆขี้ต่างตัวแหละบาดหลวงนี่มันหนอกคูดแล้ว พี่ทองค่ะ เมียคิดถึงพี่จ้ะ ทิ้งเดียวดายแล้วเหรอ เดียวดาย อย่าวิ่งคิดแล้วแล้ว มาได้นอนอะไรกันทักทีวะแล้วมันวิ่งคิดมือมันได้ปักพุ่งนั่น รำคาญไม่สิ้นไม่สุดยังไงคนหูบาด พี่ทอง เดี๋ยวได้ อะไรกันสักทีวะ วันเลย แต่วันไม่ยุ่งเลยรุ่งได้แหละไม่ได้รุ่งเพื่อกลางดึก กูคิดถึงวันเด็ดสุดเลยนี่ตอนนี้วันคือมิตรของกู วันเลยแต่วันไม่ยุ่งเลย ช่วยเบาไว้สักปีดิแกแม่มันน่าเนี่ย ที่หนึ่งวันไม่รุ่งเปลือ ใจยุ่งเลยนี่โลกก็ไม่ใช่โอ้นี่แกปรุงให้กูตะคืนดิปลือ ป้าแก้ว ป้าแก้ว ไอ้ไรเรา ออกมาโตหนึ่งแล้วเราดิ ไอ้ไรเดียวได้ ไอ้นี่ก็เกลื่อนเดียวได้เนย ไอ้ท้องมันต่อคู่เดี๋ยวมันออกมาแล้วเนี่ย โอ้ชิบหายแล้วป้าแก้ว ไม่ไหวแล้วเดียวดายมันเอาตีนพาดคอยดูดิ ไม่ต้องนอนกันแล้ว สายชน ลุกขึ้นมาลูก ป้าแก้ว เขาเปลี่ยนที่ที่นอนนั้นนะ โอ้ยนอนบ่ไหวเดียวดายมันเกยนักชิบหายเลยเด้ ลุกขึ้นมาลูกสายชน งอควังวาจาเหมือนนิมนต์หรือมาสะกด เท่านี้มีผู้มากำหนดหมาย ตาตากายยืนมอง นี่สายจนใจน้องสาว ภาพที่ปรากฏอยู่ตรงหน้า นึกแล้วจะละวันสิ่งสำคัญคอยพินิจ มายืนปิดซะดู ฮะ พุทธังรักษาธัมมังรักษาอิติปิโส ไม่ต้องกลัวลูกก็ได้จน ตั้มใจให้ปกติไอ้ทองยกขึ้นมา ลุกขึ้นทันที โอ้ย นะกันนะกอมนะลอมนะกันโบกันหน้าอย่ากันลังนะเจ้ากันใจแม่ควายกันกว่าอย่ามากันทาง
ไม่รู้อะไร กำได้รู้ไปได้ ต้อยยาหลักค่ะ สำนัก ท่านเป็นใครอ่ะ ไอ้น้องเม็ดจะไม่ได้ยกขึ้นมันชี้ลุกขึ้นจังใดมันเห็นติดอยู่เลย มาแกโอ้ยช่วยคอยด้วยเนาะเจ้าพระคุณเอ้ยจังไหนยังไง ว้าย มาจากไหนก็ไปที่นั่นนะ
มึงอย่าโยนนัดนัดนอดลุด
โอ้ เด็กเลยพี่ได้นอดเลย โอ้ยเจ้าพระคุณเอ้ย
เดี๋ยว ไม่ต้องกลัวลูกเกอร์ใต้จน คือเรานี้เขาเรียกว่าเป็นเจ้าดินเจ้าป่าเจ้าดงเจ้าพงเจ้าพลอย เป็นเจ้าตีเจ้าทางเป็นเจ้าที่เจ้าทางนั่นแหละลูก เมื่อเธอมาไหว้กราบถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาฟ้าดินแม่ เราผู้เป็นเจ้าตีเจ้าทางคอยดูคนเดินทางคนดีรู้จักบุญรู้จักกุศลคนรู้จักพึงธรรมะรู้จักพึงอยู่ใต้ร่มบุญมันจะนุ่นนำเทวดาเขาได้แจ้งข้าวมาไว้เรามาช่วยเหลือแม่เอ้ย
เทวดาวิทยุมาหายมึงอย่ามั่วแล้วนะ อ๋อเขาวอกันเดี๋ยวนี้อันยังเขาวอกันหมดเลยนะเนาะอันยังมันท้องไม่เห็นเวลาเราไปลักงัวคนอื่นนั้น พอจูงงัวเมื่อก่อนนั้นก็ตีเกราะกลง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 บ้านนู้นก็กลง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 เดินล่ำจูงงัวไปตามเสียงเกราะเจ้าของงัวแต่เดี๋ยวนี้บอแล้วนะวอหนึ่งวอสองวอสามมาต้องวออันยังมาตามพบหมดนะ
มึงหยุดอย่าคุย เรื่องที่ของไม่ดีเราไม่อยากฟัง
โอ้ท่านเป็นเจ้าที่เจ้าทาง
นั่นแหละ
สาธุแล้วเจ้าเด้อ งั้นแล้ววันนี้เจ้าที่ออกมาพบ
ไอ้ตอง มึงจีบลูกสาวกูเดียวอีเดียวได้ เอาเลยลูกเออคุยหยอกให้ตองเออ
โอ้ที่หกเดี๋ยวเจอลูกสาว
นั่นแหละคณีกูนั่นนี่ไปเกิดแล้วหมด เวรหมดกรรมคณีกูใจมึงได้รับตำแหน่ง
ตำแหน่งเลย
เป็นผู้จัดการเปลวเป็นเจ้าเปลวแทนกู
เงาได้ต้องกลามบาว
มันตำแหน่งเจ้าเปลว แต่ผมต้องการจะสืบหาปัญหาที่เขาทำมาจากพระมหานครโพประสานครับนั่นแหละลูกเรามาก็เพื่อจะบอกให้ลูกต่อไปนี้นั้นเธอจะได้ไปตอบปัญหาเขาแต่ว่านั่นแหละลูกนายใต้ชนคนที่จะได้ปัญหาธรรมะมันต้องมีสิ่งแลกเปลี่ยนลูกมึงต้องรู้ธรรมะ ถ้าตอบธรรมะได้ ผมเคยอยู่วัดครับ ผมเติบโตมาจากข้าวก้นบาตรของท่านอาจารย์ที่วัดลานสาง ถ้าปัญหานั้นมันไม่ยากเกินไป ไม่เกินสติปัญญาของผมสายชล ผมคงตอบได้ ถ้าตอบได้ก็มึงจะได้รู้ว่าแม่ที่ยิ่งใหญ่นั่นคือแม่เท่าใด คนดีดีเท่าใด คนงามงามเท่าใด แต่ถ้าว่าตอบไม่ได้แม่เอ้ย ประการที่หนึ่งจะต้องรับโทษ ประการที่สอง คนตอบปัญหาได้ เราจะให้ลอดประตูนี้ลูก นี่ก็เรียกว่าประตูสวรรค์ ถ้าใครไม่มีธรรมะมันจะตีตายลูกเอ้ย น่าตายทำจริงกว่าเลย นี่ลอดได้ไหมกัน
ไม่รู้ กูกันนี่ธรรมะมันรู้มั่งนะ แต่ไม่รู้ได้ถึงไหน ไม่รู้ยังพอมั่ง ทุนมันดีพอไหม
ให้ลอดตูผีกูไม่นัด แต่ถ้าลอดตู้รายการกูไม่กลัว ขนาดนายพวง นายพวง ช่วยคงทอง นักจัดรายการยิ่งยงยิ่งใหญ่ ใครลอดตู้นายพวงได้ถือว่าเป็นยอดวีรบุรุษ กูลอดทุกงานเลย
ไม่ต้องเสีย
ไม่ต้องเสีย
มึงลอดพรือเดี๋ยวเขาจับไม่ได้
โอ้ ต้องมีวิธีการ ลอดเข้าในงานจัดรายการ วิธีลอดรั้วต้องเอาวานเข้าก่อน
เอาวานเข้าก่อนพรือ
เอาวานเข้าก่อนหัวเลย เพราะการลอดคนมันต้องเอาหัวเข้าก่อนใช่ไหม แต่นี่เราลอดเราวานเข้าก่อน แล้ว
ก็จับได้
จับได้เราบอกหลอกไปแต่ในงาน ลอดออก ไม่ใช่ลอดเข้า เหมือนกูต้องจับแต่จะอ้วน กูลอดงานจากพระเลย เหมือนแต่ก็หนองใหญ่แบบปรากฏตัว เหมือนกูไม่ตายกูก็เลยหนองใหญ่แต่ก็ 8 นิ้วครึ่งนั่นนี่ แล้วกูลอดเอาวานเข้าก่อน คนก็ตึง เฮ้ย ลอดรั้ว แน่เบ้าแน่ที่กูลอดออกมาแต่ในงานนะ หัวอยู่นอกวานอยู่ในไงเว้ย ธรรมดาคนลอดมันต้องหัวเข้าก่อน นี่กูลอดออกจากงาน ขี้คร้านไปประตู เอ้ย กูเอาวานเข้า หัวอยู่นอก นี่กูลอดออกจากงาน
ถึงมันว่าพรือ มันเชื่อเลย
อย่าลอด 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 คนเดินเด่นเป็นตัวอย่าง เข้าหลบมา ไปออกจากประตูอะ
ใช่มึงเข้าหลบเลยกูนี่ เรื่องความผิดจริงไง ใจกันกูหัวตามวาน ออกจากประตู เที่ยวงานเสียคืนหนึ่งก็เลย ส
บายเลย ก็เชิญเข้างานเลย ทุกงานเลย นี่กูลอด คนหลังนายพวงจับได้เองเลย จับมึงจับติดเลย <laughs> ลอดออกจากงานเนี่ยน้องว่าครับ เออ ดีแล้วแหละ เออ รู้จักลอดน้องนะ วานอยู่ในหัวอยู่นอก มาน้อง ออกจากประตูเด้อ กูเข้าทุกงานมึงหมดนี่นะ ลอดหัวอยู่นอก วานอยู่ใน ไอ้บาทหลวงนี่บอกกูแลคืนนั้น มึงเที่ยวงานจัดต่อมึงเลย มึงมาลอดทางนี้ทุกคืน <laughs> แกย่อกูแกตาย นายพวงเอ้ย ย่อพรือ อุบาทว์
อ๋อ
ไอ้นี่ไม่ใช่งาน มันลอดด้วยธรรมะ <coughs> บุญยังลอดพ้น ถ้าตอบไม่ได้ตายลูก ก่อนจะพูดอะไรต่อไปนี้ลูกเอ้ย ต้องขึ้นธรรมะคำหนึ่งก่อน ถ้าไม่มีธรรมะนำหน้า พ่อจะไม่บอก แม่เอ้ ย พร้อมหรือยัง อิติปิโสพร้อมครับ ดี ขึ้นอิติปิโสนี้ก็เรียกว่าหัวใจของศาสนา ชื่ออะไรอะลูก พุทธัง ผมชื่อสายชลครับ เก่งมาก ชื่อสายชลครับผม มาจากไหน ธัมมัง มาจากบ้านลานสัง มาเพื่ออะไรลูก เพื่อจะสืบปัญหาว่าแม่ที่ยิ่งใหญ่นั้นมีเท่าไหร่ แม่ที่ยิ่งใหญ่มีสี่ลูกนะ มีสี่แม่ แม่กอ แม่กอนะลูก แม่กอ แม่ดอ แม่ดอ นั่นแหละ แม่กอ แม่ดอ แต่ตึงแม่นอ แม่กอ แม่ดอ แม่นอ แม่อะไรอีกครับ แม่กอ แม่ดอ แม่นอ แม่พอลูกเออ แม่กอ แม่ดอ แม่นอ แม่พอ อะไรอะ คนมีปัญญาเรียนมันต้องรู้จักฉีกเลยต่อได้กินหยุม นี่กูให้เท่านี้แล้ว แม่กอ แม่ดอ แม่นอ แม่พอ แม่กอ แม่กอนี่กว่าควาย ควายเปลือ แม่กอก็เลยควายตัวติด แม่ดอ แม่ดอ ลูกไก่
อ่ะ รวยเลย ไม่ บักทอง มันสิเว้าจังดันบ่ทัก แม่ดอนะมันถุงมีชัย ไอ้นกกระปอนนะ
ทำใจอะลูก คนเขาว่าแล้ว หมาย่อมหอมขี้ คนดีย่อมหอมธรรมะ ทำใจสู้ป่ายแปลเอาเลย นึกได้หรือไม่ลูก แม่กอ ถ้ามึงนึกได้มากระซิบที่หูกูดิ ถ้าถูกก็กูบอกว่าถูก ต่อเดียวมึงบอก มึงรู้คนเดียว พอมึงเกิดพูดกันตรงนี้ เพื่อนมึงสี่คนคบได้ มันอยากเป็นเจ้าเมืองเป๊ะ แต่ถ้ามันฆ่ามึงเถอะนะ เหมือนมึงมีไฟฉายนี่ พอมึงใช้ไฟฉาย เพราะว่าใส่แสงสว่าง มึงลุยอะลูก มึงอย่าแฝงให้เพื่อนแลความรู้ ใครทำดีได้ดี ใครกินใครอิ่ม ใครรู้ใครสำเร็จ อย่าเชื่อใจทาง อย่าวางใจคน พี่เนียมยับยอดให้เรารอบคน เกินกว่าไป ก็เราพรรคพวกอันนี้ พรรคพวกก็เหมือนกันลูกเออ พรรคพวกก็ต้องเอาเอง มึงรู้ไหมว่าแม่กอคืออะไร แม่กอคือแม่ผู้ให้กำเนิดชีวิตถูกไหม ถูกลูก แม่ดอลูก แม่ดอ ไอ้ไรอะดอน <laughs> จะเป็นเจ้าตีพรีไม่รู้จักดอ
มึงอันนี้ เขาเรียกแม่ดอ
แม่ดอคืออะไรอะครับ นึกแลแต่ลูก ไอ้ไรเด็กคนอาศัยอยู่บนดอน ดินนะครับ ใช่ลูก แม่ธรณีคือแม่ดิน อ๋อ แม่ผู้ให้กำเนิด แม่ธรณี แล้วแม่นอล่ะครับ แม่นอมึงนึกแลได้ลูก น้ำหรือเปล่าครับ ถูกลูกเออ น้ำ แม่น้ำ แม่คงคาใหญ่ที่สุดลูก พอให้คนดื่มคนกิน แล้วแม่พอล่ะครับ แม่พอไอ้ไรอะลูก ที่คนมีชีวิต โพสพไหมครับ ถูกแล้วลูก เก่งมาก นั่นแหละ แม่กอ แม่ดอ แม่นอ แม่พอ ผมขอบพระคุณมากนะฮะ แล้วคนดีนี้ คนดีลูก ดีได้สาม มึงนึกว่าดีตรงไหน คนเรามันดีได้สามทีนี่ ดีกายวาจาและจิตใจ ถูกต้องลูก คนงามล่ะ งามสองเนี่ย งามนอกงามใน ถูกแล้วลูกเออ ไปเร็วๆ วับ ธรรมะลอดประตูสวรรค์ลูกเออ สัมมาระหัง สัมมาระหัง เออ พ้นไป ข้ามมา ถ้าไม่พ้นโป่งพางน้ำนี่ก็ตายเลยพวกเรา เฮบี้แลกเป็นสาวรำวงเอาไหม กูร้องพระรำวงให้ฟัง ไม่เอา ไม่ชอบสาวรำวง หรอยอัน อายุ 15 น้องมาเป็นสาวรำวง ใส่กระโปรงวับวับแวมแวม แล้วเอ้ย อย่าจัดอ่ะ เนี่ยคนเรา เพลงเป็นแหลมไปสืบ อายุ 15 น้องมาเป็นสาวรำวง ใส่กระโปรงวับวับแวมแวม แล้วเอ้ย อย่าจัดอ่ะ เนี่ยคนเรา เพลงเป็นแหลมไปซื้อมา 20 30 มึงท่องได้เม็ด เวลาแม่มึงตายพาไปวัดกะร้องเพลงไง อย่าสวดมัน อีไปไม่ไป ถ้าไปเอา รอด กูให้มึงอาราธนาศีลนี่ไม่เอาอะไร มึงอาราธนาศีลแน่ที่ มนุษย์ที่รู้จักข้อศีล ถือเป็นมนุษย์ที่อยู่ใต้ร่มเงาบุญ คนอยู่ใต้ร่มเงาบุญ ธรรมะหนุนนำ ธรรมะย่อมคุ้มครองผู้ประพฤติธรรม ว่ามา อาราธนาศีล เออ แม่งเอ้ยเลยกู แต่เล่นบอกกัน แต่ว่ามัน กูไม่รู้เรื่อง
แต่มึงว่าได้ไม่ได้ ต้องอย่าไปมาอยู่หน้าช่องที่ลงกับลุง เพื่อนก็เรา
มายัง ภันเต ที่นั่นแหละไม่ กูไม่รู้ รอดมาเลย
ไอ้แก มึงช่วยนึกๆ มึง กูได้มั่งเลยนะศีล แต่ว่ามัน มึงบวชมาตั้งชาติเลย มึงใหญ่ดอก บวชก็ไม่ใช่นั่นนี่ บวชเอ็นไปสวด อาจารย์พาไปสวดทุกงาน แต่มาอาราธนาศีลไม่ได้ สวดนั่นว่าตามเพื่อนนี่ คือถ้านั่งปากไม่ห่วยก็ว่าพระไม่เรียนเลยแล้ววันนั้นเนี่ย แต่กูเอาแต่จังหวะมันนี่เนื้อมาจากกูรู้ ว่าเรือ <laughs> มันใช่บทเนยนี่ ไอ้หน้าโดด โดดข้ามเลเพนี่ของกู บอกว่าไปสวดบ้านเนี่ยก็ขึ้น เอวัมก็กู ก็เอวัมเม สุตัง เอกัง สมยัง กูไอ้หน้าโดด โดดข้ามเล หน้าโดด โดดข้ามเล กูว่าตะวันนี่ กุศลาธัมมา หน้าโดด โดดข้ามเล มันอาอุบอาอุบเหมือนกันแหละ ถึงเวลาไหว้มันจะก็ควังนี่ ที่เหมือนไปสวดบ้าน ถึงอาจารย์ครูรู้ว่ากูไม่เรียน ถึงแกยิบตาย เอาเงินหยุดเม็ด กูนั่งกลางขึ้นนัดกู คงปิดตาเลว ดูจิกเลว พอเงินหยุดเม็ดกู หน้าโดด โดดข้ามเล หน้าโดด โดดข้ามเล ข้ามเล ข้ามเล อาจารย์ครูว่ากี่ตัวกอกนี่โดดรุงวะ
ว่ามึง <laughs> ซึกเลยกูกัน นั่นแหละจำไปเลย อีไปไม่ไป ไม่ไปก็อยู่นี่ มายัง ภันเต เดินเลย ไม่เล่น ไม่เล่นนะ มายัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ อายุ 15 ออกมาเป็นสาวรำวง ใส่ โอ้ ชนคอย กูเห็นเอากวางเลย นั่งนั่นแหละมึง คนหลังเข้ามาก็อีไป
นี่แหละทอง เวลาหัวเราะ เพื่อนหัวเราะกับเราทั้งโลก เวลาร้องไห้ใครช่วยร้องอะทอง <laughs> ไม่ศึกษาธรรมะไม่รู้ สวัสดีครับท่าน
ชื่อไรลูก
ชื่อพุทธัง
ดีเว้ย
ชื่อพุทธัง ครับ มาไสลูก มาธรรมัง เอา ธุระไร สังกังไม่บาย รถชนไม่รู้เป็นอีตายหนู หมอให้น้ำเกลือ เคยลูก สังกัง อันนี้ทุติยัมปี หนูก็ไปตัดยางอยู่ระยองไม่หลบ อันนี้ให้เราว่า ถ้าว่ามันติสรเณนะ ก็คอยปัญจศีลากัน แต่น้อยคุณคิดแล้ว ตั้งธรรมกถาว่าตั้งตะปาฏิริงหนูกับเรา ไปไม่ใช่หลบน้อย
ไอ้ไร
ธรรมะ
ธรรมะแต่ได้พูดเป็นเรื่อง
เห็นว่าธรรมะ นั่นแหละก็นี่ติสรเณนะ มันก็ แต่ว่าหนูมาแล้วแหละ อีไปอีตะกาเดอีมาให้เหลือ แต่ไม่รู้ว่าสังกังอีลงกันไหม
กูไม่รู้เรื่องอะ แต่มึงแหลงกันไม่รู้ไอ้ไร
กูก็ไม่เหมือนกันแหละ แต่ว่าธรรมะไป นี่ว่าไอ้หน้าโดดโดดกามเลนี่ลุยอะ
ไม่รู้ลูก ไปเลยนะ กูถ้าไปปนก็ได้ ถ้าวันยอมรับ ชื่อพุทธัง มาธรรมัง สังกังไม่บายไป กูว่าสังกังกันแล้วตัวเดียวได้บายบายตังอยู่กัน ก็เมื่อกันว่าแรง
ยังไงธรรมะพี่ไม่เปลือกเลย
แต่ตกลง
อรหังธรรมะนี้ โยกอิติปิโสภะคะวาดู ตั้งธรรมะ อ๋อ ทุบจริงหนูก็แล้ว
ตัวหลังเข้ามา
บักแก้วบักทองเอ้ย คนเฮาเกิดมาเป็นมนุษย์นี่ ธรรมะเป็นของบริสุทธิ์ บ่รู้เรื่องสักอย่างหนึ่ง นุ่นน้องสายชนปลอดภัย รู้ปัญหาแล้วคอยติดตาม เอา ยกเลยท่านเอ้ย ยกให้สูงเลย ค่อยบ่กลัว ค่อยมีธรรมะ ให้สูงอีก ทีเดียวมันตายโลดเลย
ยกสุดหมดแล้ว หนุ่มติดอยู่แล้ว อัน
ติดแล้วไปแล้ว
อ้าว หอยบาดตัวกันหมดดิ หลอกให้กูยกบอกว่าดอกติดกันอยู่เด้อ แล้วไปแล้ว วันนี้คนหลอกผีแล้ววันนี้ เอาตั้ง เอาด้วยกันนี้ได้เรื่องกูติดอยู่แล้ว ว่าดอกเกี่ยวคอแล้ว ติดอยู่แล้ว ติดอยู่แล้วไป อย่าล่นเหลาแล้ว ปันนี้นะหลวงพ่อทวนความดียังไม่มีตัวเร็วใจไหมว่าทุกการไม่ทำดี อัตถิอัตโดนาโตดู พุทธภาษิตพระองค์ทรงสอนเนี่ยเห็นแล้วใช่ไหมว่าอัตถิอัตโดนาโตครับ แปลได้ครับแปลได้ครับ แปลว่าได้อัตถิอัตโดนาโตสัตว์บอกมาว่าทะเลครับ ไอ้ใต้จนนี่มันต้องไปพบปัญหาอีกมากดูกูจะให้สิ่งช่วยเหลือไว้นะไอ้แก้วไอ้ทองกูไม่กล้าสู้หรอกลูกแต่นี่ปีสู้ได้เห็นว่าคนเรานี่เมื่อไม่สร้างบุญไม่สร้างกุศลนะอยู่ตรงนี้แล้วมึงอีได้ได้ดูนะนี่ถ้าทำบุญทำกุศล มันจะได้พ้นกันนี่กูให้กาตาไว้ใต้จนนี่มันต้องไปพบกับศัตรูหมู่มาร กันนี่มึงช่วยใต้จนนะลูกนะไอ้ทองข้ามานี่ มึงมันต้อง ความจะเลี้ยวฉลาดมีมึงดีทุกประการลูกครับจริงครับ ผมดีทุกประการนั่นแหละแต่ว่าเสียอย่างเดียวเลว นี่มันคือ ดีทุกประการแต่เสียอย่างเดียวเลวปั้นปลื้อครับ ดีทุกประการแต่เสียอย่างเดียวเลวคือดีทุกประการเสียอย่างเดียวมึงเลวมึงมีอวัยวะครบ32ทุกประการมีสติปัญญามีวิชาความรู้ แต่มึงใช้สิ่งนี้ไปในทางเลวเขาเรียกว่าดีทุกอย่างเสียอย่างเดียวเลวเหมือนมึงมีมีดอยู่เล่มนึง มีดนั้นแต่ตีไปปอกพ้นละมากหลากหมายหรือเอาไปจ่ายประโยชน์มึงเอามีดนั้นไปควันกี้หัวอันแล้วก็เรียกว่ามีดนั้นดีทุกอย่างแต่เสียอย่างเดียวไปจ่ายในทางเลวลูก
ชัดเจนแล้วต้องไม่ได้อธิบายได้แล้ว
ต่อไปนี้นะลูกนะมึงจะได้ช่วยได้จนกูให้กาเต้ามึงจะนิมิตร่างเป็นอะไรก็ได้แต่ครั้งเดียวนะครั้งเดียว ผมนิมิตร่างคืออยากจะเป็นอะไรก็ได้ได้ลูกที่เป็น ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นคนดีเป็นคนยิ่งที่เป็นจระเข้รา
เข้ไม่ปักนิมิตแล้วมันเป็นอยู่แล้ว
ไอ้นี่คำปลำนึกนะ เวลามึงต้องการนิมิตร่างแต่เพื่อช่วยเหลือใต้จนให้ใต้จนมันใจนะให้ว่าอีติปิโสอีติปิโสแล้วคิดถึงเราอิติปิโสนั่นในลูกครั้งเดียวแต่ว่าทีหลังไม่ได้แล้วได้ช่วยได้จนกับแค่นี้ไอ้แก้วกูให้ไว้มึงนี่กาตาที่ทำให้ทองมันกลับมาเป็นตัวของมันเหมือนเดิม
โอ้
ทำกลับได้แล้วครับอ๋อเวลามึงนิมิตไม่เป็นคนใหญ่คนโตแล้วมึงเลิกอำนาจมึงไม่ลบมาเป็นตัวมึงกูให้แก้วตอดกลับ คนเรานี่เวลาเป็นใหญ่เป็นโตนี่ก็ต้องให้อำนาจไปกับประชาชนมึงไม่เห็นดิคนที่ใหญ่เท่าไหนก็ตามใจเลยพอใจอำนาจพิษประชาชนตอดเสียเลยเพื่อคราวนี้ไอ้แก้วมันตอดมึงถ้ามึงเลิกอำนาจใจทิ้งเดี๋ยวพิษมึงเกิดนิมิตไม่เป็นเจ้าเมืองขึ้นมาละ คราวนี้มึงไม่ใช่เจ้าเมืองจริงโดยบุญบารมีไปใจอำนาจพิษไอ้แก้วตอดลบให้ว่าโซอีปิติอิติปิโซโซปิติว่าต่อยลัง
อ๋อผมตอดนี่ว่าต่อยลัง
นั่นแหละแต่แล้วว่ามันเรื่องอำนาจขึ้นมาไอ้ตอดมาหรือมันถูกทรมานแล้วไอ้ตอดลบมา
ไอ้ทองว่าอิติปิโส พุทโธ ปิติ
นั่นแหละลูกเออ กูไปแล้วนะ เออ ไปเถอะ ไม่ต้องบอกลา อย่าเล่ามาแล้วมัน อิติปิโส นั่นไม่เป็นพรือตกลง มึงต้องถอดกูแล้ว เดี๋ยวกูเป็นเจ้าของนี่ แต่ไม่ได้มีหัวทะเบียนน่ะ ทะเบียนติดเพื่อน
แล้วกูถือแต่ทะเบียนไม่ได้ขี่ ไม่เรียกว่าลาวไอ้ทองกัน มันถูกแล้ว และการให้อำนาจนี่ก็ไม่ให้อยู่ที่คนเดียว ก็ต้องกระจายอำนาจ กูเป็นผู้ถอด มึงผู้เป็นแบบนั้นเนี่ย ถ้ามึงดีกูถอดมึงใช้ มึงใช้สิ่งเป็นประโยชน์ไม่รังแกประชาชน กูไม่ถอด แต่ถ้ารังแกเมื่อใดกูถอด
ถ้าเท่าแต่รังไม่แก
ถ้าเท่าแต่รังไม่แกก็อยู่วันแล้วแหมอยู่ในอย่างนั้น
ยังไม่ไปกันแล้ว
ไปก็ไป